วันนี้เราไม่ได้จะมาเรียนรู้ประโยคใหม่ แต่จะมาทบทวนประโยคเก่าที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วใน 6 วันแรกก่อนหน้านี้เนาะ มาดูกันว่ามีประโยคอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลย C'est parti. ฉันรู้สึกเศร้า Je suis triste. Je suis triste. ฉันหนาว J'ai froid. J'ai froid. ฉันอยากไปทะเล J'ai envie d'aller à la plage. J'ai envie d'aller à la plage. ฉันมีงานเยอะ J'ai beaucoup de travail. J'ai beaucoup de travail. ฉันกำลังกิน Je suis en train de manger. Je suis en train de manger. ฉันเพิ่งกินเสร็จ Je viens de manger. Je viens de manger. ฉันสุขภาพแข็งแรงดี Je suis en bonne santé. Je suis en bonne santé. ฉันจำทุกอย่างได้ Je me souviens de tout. Je me souviens de tout. ฉันเพิ่งเปลี่ยนใจ Je viens de changer d'avis. Je viens de changer d'avis. ฉันกำลังทำงานอยู่ Je suis en train de travailler. Je suis en train de travailler. ฉันกลัว J'ai peur. J'ai peur. ฉันหิวข้าว J'ai faim. J'ai faim. ฉันพร้อมแล้ว ประโยคนี้เนี่ยมันเขียนได้2เวอร์ชันเนาะก็คือเป็นเวอร์ชันที่คนพูดเนี่ยเป็นผู้ชายกับเวอร์ชันที่คนพูดเป็นผู้หญิง มาเริ่มกันที่เวอร์ชันที่คนพูดเป็นผู้ชายกันก่อนเนาะ Je suis prêt. Je suis prêt. ต่อมาเป็นเวอร์ชันที่คนพูดเป็นผู้หญิงเนาะ Je suis prête. Je suis prête. ฉันอยากนอน J'ai envie de dormir. J'ai envie de dormir. ฉันกำลังแปรงฟันอยู่ Je suis en train de me brosser les dents. Je suis en train de me brosser les dents. ฉันกำลังเตรียมข้าวเย็นอยู่ Je suis en train de préparer le dîner. Je suis en train de préparer le dîner. ฉันจำรายการนี้ได้ Je me souviens de cette émission. Je me souviens de cette émission. ฉันจำปีแอร์ได้ Je me souviens de Pierre. Je me souviens de Pierre. เย็นนี้ฉันอยากออกไปข้างนอก J'ai envie de sortir ce soir. J'ai envie de sortir ce soir. ฉันมีความสุข Je suis content. Je suis contente. จะเห็นว่าประโยคนี้เนี่ยก็มี2เวอร์ชันอีกเหมือนกันเนาะก็คือเวอร์ชันผู้หญิงแล้วก็เวอร์ชันผู้ชาย ซึ่งเวอร์ชันผู้หญิงเนี่ยสิ่งที่แตกต่างก็เหมือนเดิมเลยก็คือมันจะมีตัว e เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวเนาะฉันเพิ่งออกกำลังกายเสร็จ Je viens de faire de l'exercice. Je viens de faire de l'exercice. ฉันเพิ่งตื่น Je viens de me réveiller. Je viens de me réveiller. ฉันปวดหัว J'ai mal à la tête. J'ai mal à la tête. ฉันร้อน J'ai chaud. J'ai chaud. ฉันจำสิ่งนี้ได้ Je me souviens de ça. Je me souviens de ça. ฉันกำลังเรียนภาษาฝรั่งเศสอยู่ Je suis en train d'apprendre le français. Je suis en train d'apprendre le français. ฉันอยากดูแลตัวเอง J'ai envie de prendre soin de moi. J'ai envie de prendre soin de moi. ฉันเพิ่งทำความสะอาดบ้านเสร็จ Je viens de nettoyer la maison. Je viens de nettoyer la maison. ฉันจำช่วงเวลานั้นได้ Je me souviens de ce moment. Je me souviens de ce moment. ฉันอายุ30ปี Je t'entends. Je t'entends. เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอบได้กี่อันช่วยบอกกันมาหน่อยใต้คอมเมนต์เนาะ ถ้าใครชอบคลิปฝึกภาษาแบบนี้เนี่ยก็ฝากกดติดตามช่อง กดไลค์กดแชร์วิดีโอ แล้วก็ฝากคอมเมนต์คำว่า Merci ใต้คลิปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า À la prochaine!